พอที่จะมีผู้ใหญ่บ้านไหม แต่ว่าวิวสวยมาก อยู่นะ นี่ค่ะเพื่อน ใครโทรมาเลย มันเข้าในคลิปฉัน นี่ในถนนบ้านนานะคะ โรงเรียนวิวสวยมาก ว้าว วิวสวยมากนะคะ นี่บ้านนานะคะบ้านนา นี่เป็นอ่าง อันนี้ถนนนี้คือทำเพิ่งทำขึ้นเมื่อ ยี่สิบกว่าปีได้นะ ยี่สิบกว่าปีได้
สามสิบกว่า
ว้าว สวยมากนะคะ นี่บ้านนานะคะบ้านนา ก็จะเป็นอ่างไม่มีบ้านคนเลยจะเป็นแบบทุ่งนาตอนนี้ก็คนก็ ออกมาอยู่นะคะออกมาอยู่ ทุ่งนาแล้ว นะ วิวสวยมาก มือถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเมืองคงนะคะขวามือไปบัวใหญ่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเราก็เดินไปกลับทุกวันเนี่ยค่ะเดินไปกลับทุกวัน จากบ้านเรามา จนถึงตรงนี้เนาะ นี่ค่ะถนนเส้นนี้ยังไม่มีเรามือถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเมืองคงนะคะขวามือไปบัวใหญ่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ว้าว สวยมากนะคะ นี่บ้านนานะคะบ้านนา ก็จะเป็นอ่างเรียนของเราชื่อโรงเรียนบ้านนาดอนบก เพราะนะโรงเรียนใช้ เอ่อ เขตเป็นเขตบริการของบ้านนากับบ้านดอนบก บ้านพอที่จะมีผู้ใหญ่บ้านไหม แต่ว่าวิวสวยมาก เป็นหนทางด้านหลังโรงเรียนนะคะวิวสวยๆค่ะออกมาอยู่ทุ่งนา นี่ไงบ้านใครเนี่ย บ้านใครบ้านใคร เออบ้านใครบ้านใครเราเห็นแล้วนะคะเราก็ วิวดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ ก็ยังวิวสวยงามเหมือนเดิมก้อนเมฆก้อนนี้มา มาเป็นสีสันให้เราได้เลยนะคะเนี่ยสวยงามมากค่ะเพื่อนๆขนาดก็จะ วิวดวงอาทิตย์แบบ
มาน้ำมัน
ดวงอาทิตย์วันนี้แต่ก่อนนะคะเราจะเดินไปโรงเรียนเรียนป ห้า ป หก ป เจ็ดก็ไปเรียนของเราชื่อโรงเรียนบ้านนาดอนบก เพราะนะโรงเรียนใช้ เอ่อเขตเป็นเขตบริการของบ้านนากับบ้านดอนบก นั่นเป็นสระหนองว่านะสระหนองว่าบ้านนา สำหรับทำประปา สระทำประปาของบ้านนา ให้ดูว่าวิวสวยมากเลยอ่ะ อยู่ที่ก็จะต้องเอา โทรศัพท์มาจับวิวถ่ายกัน ออกมาอยู่ทุ่งนา นี่ไงบ้านใครเนี่ย บ้านใครบ้านใคร เออบ้านใครบ้านใครเราเห็น ที่ก็เป็นกำลังแรงใจให้ครูหวัง อยู่เรื่อยๆนะคะบ้านเพื่อนสุมาลี นี่แต่ก่อนไม่มีค่ะไม่มีนะ นั่นเป็นสระหนองว่านะสระหนองว่าบ้านนา สำหรับทำประปา สระทำประปาของบ้านนา ให้ดูเราจะเลี้ยวลงขวามือตรงนี้นะคะไปตามคันเทนาค่ะนี่เลี้ยวตรงนี้ ไปตามคันเทนาถนนเส้นนี้ยังไม่มีนะคะขวามือถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเมืองคงนะคะขวามือไปบัวใหญ่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเรียนของเราชื่อโรงเรียนบ้านนาดอนบก เพราะนะโรงเรียนใช้ เอ่อ เขตเป็นเขตบริการของบ้านนากับบ้านดอนบก ตรงนี้จะเป็นบ้านของเพื่อน creator คนหนึ่งเนาะ creator ของเราว่าวิวสวยมากเลยอ่ะ อยู่ที่ก็จะต้องเอา โทรศัพท์มาจับวิวถ่ายกัน
การ ว่า เออก็เฮ็ดดีแล้วเนาะ ใส่ได้อยู่ผู้งานคนไม้มาเขาบ่อยู่
บ้านดอนบกนะคะบ้านดอนบก เราก็เดินไปกลับทุกวันเนี่ยค่ะเดินไปกลับทุกวัน จากบ้านเรามา จนถึงตรงนี้เนาะ นี่ค่ะถนนเส้นนี้ยังไม่มีเรา ให้พวกมา บ้านบ้านนานะคะ บ้านนาบ้านนา ใคร
เจ้าพญาอุทิศเราก็เป็น
มือถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเมืองคงนะคะขวามือไปบัวใหญ่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
มาเขาเงี้ยเนี่ย
จะเป็น ก็มาเข้าที่นี่แหละในบ้านโนนพยอม เข้าที่นี่
มีพยาบาล
ก็ไม่ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามีบ้านเข้าในคลิปฉัน จะเป็นโค นี่ในถนนบ้านนานะคะ ตรง วิวดวงอาทิตย์แบบ
ผ่าน
ดวงอาทิตย์วันนี้แต่ก่อนนะคะเราจะเดินไปโรงเรียนเรียนป ห้า ป หก ป เจ็ดเข้าไป วิวดวงอาทิตย์แบบ
ผ่าน
ดวงอาทิตย์วันนี้แต่ก่อนนะคะเราจะเดินไปโรงเรียนเรียนป ห้า ป หก ป เจ็ดเข้าไปออกมาอยู่ทุ่งนา นี่ไงบ้านใครเนี่ย บ้านใครบ้านใคร เออบ้านใครบ้านใครเราเห็นตามถนนเส้นนี้ซึ่งยังไม่มียังไม่เป็นถนนแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะก็เป็นแค่ถนน เป็นทางไปนาเฉยๆแล้วก็นี้จะเป็น
มาเขาเงี้ยเนี่ย
ก็มาเข้าที่นี่แหละในบ้านโนนพยอม เข้าที่นี่
มีพยาบาล
ก็ไม่ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามีบ้าน เป็นหนทางด้านหลังโรงเรียนนะคะวิวสวยๆค่ะ วิวสวยๆด้านหน้าก็จะเป็นบ้านนา ค่ะบ้านนา
นี่บ้านยังพอเข้าไป
อันนี้บ้านโนนพยอมเข้าไปเส้น วิวดวงอาทิตย์แบบ
ผ่าน
ดวงอาทิตย์วันนี้แต่ก่อนนะคะเราจะเดินไปโรงเรียนเรียนป ห้า ป หก ป เจ็ดเข้าไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะหลวงใหญ่ดีเลย
วิวดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ เรียนของเราชื่อโรงเรียนบ้านนาดอนบก เพราะนะโรงเรียนใช้ เอ่อเขตเป็นเขตบริการของบ้านนากับบ้านดอนบก วัด วัดวัดวัดเห็นแวบแวบวัดเห็นแวบแวบ นี่อันนี้ในหมู่มือถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเมืองคงนะคะขวามือไปบัวใหญ่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะมือถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเมืองคงนะคะขวามือไปบัวใหญ่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะอยู่นะ นี่ค่ะจะให้ดูว่า เราเราไปถึงเส้น ตรงนี้ตรงไหน บ้านบ้านนานะคะ บ้านนาบ้านนา
เจ้าพญาอุทิศเราก็เป็น
ตามถนนเส้นนี้ซึ่งยังไม่มียังไม่เป็นถนนแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะก็เป็นแค่ถนน เป็นทางไปนาเฉยๆแล้วก็วัด วัดวัดวัดเห็นแวบๆวัดเห็นแวบๆ นะคะ นี่อันนี้ในหมู่ตามถนนเส้นนี้ซึ่งยังไม่มียังไม่เป็นถนนแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะก็เป็นแค่ถนน เป็นทางไปนาเฉยๆแล้วก็จะให้ดูว่า เราเราไปถึงเส้น ตรงนี้ตรงไหน แล้วนะคะ
เป็นต้นไม้ใหญ่
วิวดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ เราก็เดินไปกลับทุกวันเนี่ยเดินไปกลับทุกวัน ไปจากบ้านเรามา จนถึงตรงนี้เนาะ นี่ค่ะถนนเส้นนี้ยังไม่มีเราบ้านบ้านนานะคะ บ้านนาบ้านนา
เจ้าพญาอุทิศเราก็เป็น
อยู่นะ